nvidia ประกาศงบไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ออกมาดีกว่าที่คาดทุกตัว ทั้ง อี พี เอส รายรับ รวมถึงดาต้าเซ็นเตอร์ที่โตแรงมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ แต่ราคาหุ้นกลับปรับตัวลงประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ในช่วงหลังเวลาตลาดปิด อี พี เอส หนึ่งจุดศูนย์สี่ ดอลลาร์ สูงกว่าที่คาด หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ รายรับ สี่สิบหกจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ สูงกว่าคาด สี่สิบหกจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ ดาต้าเซ็นเตอร์โต ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อน สูงกว่าคาดการณ์ แม้งบการเงินจะดีแบบนี้ แต่ตลาดยังผันผวน สาเหตุหลัก ๆ มาจากความไม่แน่นอนในจีน โดยเฉพาะยอดขายชิป h ยี่สิบ ที่ไม่ได้แรงเท่าที่บางกลุ่มนักลงทุนคาดไว้ เพราะติดข้อจำกัดการส่งออกของสหรัฐ ตรงนี้ทำให้นักลงทุนกังวลว่าการเติบโตในจีนอาจไม่สวยเหมือนตลาดอื่น ถึงแม้ดาต้าเซ็นเตอร์ทั่วโลกจะยังโตต่อเนื่องก็ตาม อย่างไรก็ตาม nvidia มองไปข้างหน้าไตรมาส สาม ตั้งเป้ารายรับที่ ห้าสิบสี่ พันล้านดอลลาร์ และพร้อมกับ Blackwell เอ ไอ Platform ที่เจนเซ่น หวัง บอกว่านี่คือแพลตฟอร์ม เอ ไอ ที่โลกกำลังรอคอย สรุปคืองบดีจริง โตจริง แต่ความคาดหวังสูงบวกความไม่แน่นอนในจีนทำให้หุ้นยังแกว่ง แต่ในภาพใหญ่ nvidia ยังคงเป็นหนึ่งในสนาม เอ ไอ ที่ร้อนแรงที่สุด